บรรดาท่านสหธรรมิกะทั้งหลาย สำหรับวันนี้ เรื่องบุคคลตัวอย่าง ก่อนหน้าเจริญพระกรรมฐาน ก็จะขอนำเอาเรื่องของชาวภิกษุชาวเมืองโกสัมพี ที่สร้างความแตกร้าวซึ่งกันและกัน แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงห้ามปรามก็ไม่เชื่อฟัง ในความจริงเราฟังกันเรื่องพระดีมานานแล้ว วันนี้ก็ขอจะนำเอาเรื่องราวของพระชั่วมาแนะนำบ้างมาให้ฟังบ้าง แล้วก็จะได้รู้ถึงเจตนาของบรรดาประชาชนทั้งหลาย <coughs> ที่เป็นพระอริยเจ้าท่านมีความรู้สึกอย่างไรกับพระประเภทนั้น เพื่อบรรดาท่านทั้งหลายจะได้ศึกษาเพื่อการเว้น คือเว้นจากความชั่วและก็ประพฤติความดี จงเอาจงอย่าเอาตัวอย่างภิกษุโกสัมพีเป็นสำคัญ ความตามพระบาลีมีว่า ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จประทับยับยั้งสำราญอิริยาบถ ปรากฏว่าอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ในคราวนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมาร ทรงปรารภภิกษุชาวเมืองโกสัมพี จึงได้ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าปเรจนะวิชานันติเป็นต้น <coughs> ความพิสดารมีอยู่ว่าภิกษุสองรูป คือพระวินัยธรหนึ่ง และพระธรรมกถึกหนึ่ง คำว่าพระวินัยธรนี่หมายความว่าอาจารย์ผู้สอนพระวินัย หรือว่าเป็นผู้ทรงพระวินัยมีความรู้ในด้านพระวินัยดี สำหรับพระธรรมกถึกก็คือพระนักเทศน์ ที่ในหนึ่งที่เราเรียกกันว่าธรรมธร ต่างองค์ต่างก็มีบริวารกันองค์ละห้าร้อยรูป อยู่ที่โคสิตารามใกล้เมืองโกสัมพี ในวันหนึ่งภิกษุทั้งสองรูปนั้น สำหรับพระธรรมกถึก ไปฐานไปฐานก็คือไปส้วม <coughs> สมัยก่อนส้วมของพระเขาเรียกฐาน ไปฐานแล้วเว้นน้ำชำระไว้ เหลือไว้ในภาชนะ หมายความว่าเวลาที่ถ่ายอุจจาระแล้วก็เอาน้ำมาชำระ ทีนี้น้ำมันเหลืออยู่ในกระโหลกหน่อยหนึ่ง แล้วก็ปล่อยไว้ที่ซุ้มสำหรับถ่ายนั้นแล้วก็เดินออกมา ต่อมาพระวินัยธรเข้าไปในซุ้มสำหรับจะถ่ายอุจจาระ เห็นน้ำนั้นเข้าก็ออกมาถามพระธรรมกถึกว่า ท่านผู้มีอายุ ท่านน่ะเวลาที่ชำระแล้วน้ำเหลือไว้ในกะโหลกหน่อยหนึ่งใช่ไหม ท่านพระธรรมธรก็บอกว่าใช่ครับ ท่านมีเอ่อท่านท่านวินัยธร ที่ได้บอกว่านี่ท่านไม่รู้จักอาบัติหรือ ไอ้การที่เหลือน้ำชำระไว้ในขันหรือว่าในกะโหลกหน่อยหนึ่ง ในสถานีนั้นมันเป็นอาบัติ สำหรับพระธรรมกถึกก็บอกว่าผมไม่ทราบครับ ท่านวินัยธรก็บอกว่านี่จงรู้ไว้นะ ว่าการทำอย่างนี้นะมันเป็นอาบัติ พระธรรมกถึกบอกว่าถ้าอย่างนั้นแล้วก็ผมจะขอทำคืนครับ นี่หมายความว่าเมื่อรู้ตัวมีความผิด ก็จะขอแสดงโทษกับตนต่อหน้าสงฆ์ สำหรับพระวินัยธรผู้มีเล่ห์เท่ นี่เป็นพระที่ไม่ดีนักบวชที่ไม่ดี จึงกล่าวว่าผู้มีอายุ ก็ถ้าว่าการกระทำอย่างนั้นคือที่ท่านเอาน้ำทิ้งไว้ในนั้นส่วนหนึ่ง คือชำระไม่หมดแล้วก็ค้างไว้ ถ้าทำไปเพราะไม่มีเจตนา คือหมายความว่าในบาลีที่บอกถ้าไม่มีสติ หมายความว่าไม่มีเจตนาจะทิ้งไว้แบบนั้นเป็นการหลงลืมก็ถือว่าไม่เป็นอาบัติ เมื่อฟังถ้อยคำของบุคคลทั้งสองพูดกันและพระสององค์พูดกันในการก่อนไว้ ในการฟังอย่างนี้เป็นเพื่อการศึกษา ไม่ใช่ฟังกันเพื่อเล่นส่งเดชฟังแล้วก็จำจำแล้วก็คิดคิดแล้วก็ปฏิบัติ เรามุ่งความดีกัน สำหรับพระธรรมกถึกนั้นก็เที่ยวที่ ต่อไปนะ ได้เป็นผู้อะไรบาลีที่ว่าเป็นผู้เห็นความอาบัตินั้นว่าไม่ใช่อาบัติ นี่ฟังไม่รู้เรื่องเลย ก็เป็นอันว่าได้ความว่าท่านพระธรรมกถึกคือนักเทศองค์นั้น ไม่เข้าใจว่าสิ่งนี้มันเป็นอาบัติคือไม่มีความรู้ในเรื่องพระวินัยข้ออย่างนั้น ฝ่ายพระวินัยธรได้บอกกับบรรดาลูกศิษย์ลูกหา คนตนว่าพระธรรมกถึกรูปนี้ แม้ตนเองต้องอาบัติแล้วก็ไม่รู้เป็นคนที่ไม่มีความรู้ในด้านพระวินัย บรรดาพวกลูกศิษย์ลูกหาของพระวินัยธร เห็นพวกลูกศิษย์ของพระธรรมกถึกก็แล้วก็กล่าวว่านี่คุณ พระอุปัชฌายะของคุณโง่เง่าเต่าตุน เป็นอาบัติแล้วก็ไม่รู้ตัวว่าเป็นอาบัติ ถ้าจะมานั่งสอนลูกศิษย์ลูกหา เป็นครูบาอาจารย์เขาได้ยังไง นี่พวกลูกศิษย์ของพระธรรมกถึกนั้น เมื่อได้ฟังข่าวลูกศิษย์ของพระธรรมธรว่าแบบนั้น พระวินัยธรว่าแบบนั้นนะ จึงเข้าไปหาพระอุปัชฌายะของตนคือไปหาพระธรรมกถึก แล้วกล่าวว่าพระคุณเจ้าขอรับ นี่พวกพระวินัยธรเขาว่ามาอย่างนี้ พระคุณเจ้าจะว่ายังไง พระนวินัยธรรูปนี้พระธรรมกถึกจึงได้บอกว่านี่ สำหรับพระวินัยธรองค์นี้นะนะ เมื่อก่อนนี้พูดกับฉันว่าการทำอย่างนั้นไม่เป็นอาบัติ เดี๋ยวนี้กลับมาพูดว่าทำอย่างนั้นเป็นอาบัติ นี่เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นพระผู้ทรงวินัย เป็นอันว่าพระผู้ทรงวินัยองค์นี้ไม่มีวินัย คือว่าไม่ได้ประพฤติในวินัยเขาพูดมุสาวาท ในการพูดมุสาวาทนี่ฉันก็รู้นะว่ามันเป็นอาบัติปาจิตตีย์ ฉะนั้นขอพวกเธอจงอย่าไปสนใจกับถ้อยคำของพระวินัยธรเลย ฉันคิดว่าพระองค์นี้มีนามว่าวินัยธรคือเป็นผู้ทรงพระวินัยแต่เฉพาะชื่อเท่านั้น แต่ว่าเนื้อแท้การปฏิบัติไม่ได้มีการทรงวินัยเพราะการโมสาวาทแต่มันต้องอาบัติ เป็นสิกขาบทที่พระพุทธเจ้าทรงห้าม เมื่อบรรดาลูกศิษย์ของพระธรรมกถึกได้ฟังอย่างนั้น จึงเข้าไปพูดกับลูกศิษย์ของพระวินัยธรว่านี่คุณ อุปัชฌายะของคุณน่ะพูดโกหกมดเท็จมุสาวาท ใช้อะไรไม่ได้ เป็นอันว่าลูกศิษย์แต่ลูกศิษย์ก็เลยแตกร้าวกัน หมด เกิดทะเลาะวิวาทกันแบ่งกันเป็นสองพวก นี่การทำลายสาความสามัคคีเพราะบุคคลผู้ใหญ่องค์เดียว ท่านเดียว สร้างความเดือดร้อนให้แก่คนพันคนคือพระพันรูป เป็นว่าพระพันรูปฝ่ายละห้าร้อยนั้นต่างก็แตกความสามัคคีซึ่งกันและกัน นี่ตัวอย่างแบบนี้นะขอพวกเราฟังแล้วจงเว้นเสีย อย่านำไปประพฤติปฏิบัติมันเป็นความเลวที่ไม่สมควรกับผ้ากาสาวพัส รวมความว่าเลวกว่าฆราวาสฆราวาสเขาโกหกมดเท็จเขาไม่ใช่ปูชนียบุคคล สำหรับพวกเราเป็นปูชนียบุคคลคือเป็นคนที่ชาวบ้านเขาเคารพบูชา ถ้าหากว่าเราไปทำอย่างนั้นเข้าชาวบ้านเขากล่าวมุสาวาทศีลขาด แต่พระกล่าวมุสาวาทศีลมันจะติดอยู่ได้ยังไงนี่ช่วยกันคิดไหมนะ ฟังแล้วก็คิดคิดแล้วก็ปฏิบัติตามอย่าปฏิบัติตามด้านความชั่วเอาเฉพาะความดี ต่อมาภายหลังพระวินัยธรได้โอกาส จึงได้ประชุมสงฆ์ บอกว่าพระธรรมกถึก เป็นพระที่ละเมิดพระวินัย ไม่เคารพในพระวินัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนจัดว่าเป็นคนชั่ว จึงทำอุเขปนิยกรรม คำว่าอุเขปนิยกรรมนี่หมายความว่าขับออกจากหมู่คณะ ไม่ให้ร่วมกินไม่ให้ร่วมนอนไม่ให้ร่วมอุโบสถสังฆกรรม เพราะว่าโดยกากาโดยกล่าวว่าอ้างโทษว่าเป็นผู้ไม่เห็นอาบัติคือไม่เคารพในพระวินัย นี่เรื่องมันเกิดขึ้นแบบนั้นมันก็ไปใหญ่จำเดิมตั้งแต่การนั้นเป็นต้นมาที่กล่าวว่า นี่บุคคลที่ฆราวาสที่เขาบำรุงทั้งสองฝ่าย เคยเคารพพระธรรมกถึกเขาก็โกรธพระวินัยธร พวกที่เคารพพระวินัยธรก็เกลียดพระธรรมกถึก คนแบ่งออกเป็นสองพวกนี่พระแบ่งเป็นสองพวกแล้วนะ นี่ชาวบ้านก็แบ่งออกเป็นสองพวกโดยสองฝ่ายด้วยกัน สำหรับนางภิกษุณีที่รับโอวาทแต่ละฝ่าย ก็แยกกันออกเป็นสองพวก สำหรับอารักขเทวดาคือเทวดาที่รักษาพระพวกนั้นอยู่ที่เป็นญาติบ้างพ่อบ้างแม่บ้างเพื่อนบ้าง ที่ตายเป็นเทวดายังจำได้ว่าพวกนี้เป็นพวกของเรารักษาอยู่ก็แตกออกเป็นสองพวก ท่านกล่าวว่าอากาศเทวดาที่รักษาพวกท่านอยู่พวกนี้อยู่ก็แตกเป็นสองพวก นั่นบอกว่ามันแตกร้าวกันมาก เป็นอันว่าการแตกร้าวทั้งเหล่าเทวดาก็ดีปุถุชนก็ดีได้แตกเป็นสองฝ่าย และตามบาลีที่กล่าวว่านู่นไปถึงกับพรหมโลก คือเรื่องนี้มันก็โกลาหลไปถึงพรหมโลกจนถึงที่ถึงอาถึงอคนิตภพ เรื่องราวเป็นกันใหญ่เทวดารู้เข้ากับโจทย์จันกันไปพระพรหมรู้เข้ากับโจทย์จันกันไปที่โจทย์ไม่ใช่อะไร โจทย์ก็เพราะว่าพระเป็นคนดี เขายอมรับนับถือกันว่าเป็นคนดีแต่ว่าเวลานี้พระเป็นคนเลวซะแล้ว ทำความแตกร้าวกันด้วยเรื่องเล็กน้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สำหรับพระธรรมกถึกท่านเป็นคนดี เมื่อพระวินัยธรกล่าวว่านี่เป็นอาบัติท่านก็ยอมรับว่าถ้าเป็นอาบัติจริงผมไม่ใช่ผู้ทรงวินัย เป็นนักเทศน์ ถนัดแต่ฝ่ายธรรมธรคือทรงธรรม สำหรับวินัยไม่ถนัดท่านว่าเป็นอาบัติผมก็ยอม แต่ว่าพระธรรมกถึกกลับหาว่าไม่เป็นอาบัติต่อมาก็มาโจทย์ว่าเป็นอาบัติ นี่ก็ลงเปรียบเทียบกันดูว่าพระทั้งสองฝ่ายสององค์นี้ใครเลวกว่าใคร แต่ในเมื่อฝ่ายหนึ่งเลวเข้าแล้วอีกฝ่ายหนึ่งถูกลงโทษเพราะการกลั่นแกล้งก็มีความโกรธเพราะไม่ใช่พระอรหันต์ ก็เลยตั้งแง่กันโกรธด้วยกันเป็นสองฝ่าย ฉะนั้นตามพระบาลีได้กล่าวว่าภิกษุรูปหนึ่งเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทูลให้ทรงทราบ ผมขอเล่าลัดๆสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงมาห้ามปราม ให้ภิกษุทั้งสองฝ่ายนี้สามัคคีกัน เป็นอันว่าห้ามแล้วทั้งวาระที่สองพวกเขาก็ไม่ยอมไม่เลิกทะเลาะกัน ถึงวาระที่สามก็ไม่ยอมเลิกทะเลาะกัน เป็นกล่าวว่าภิกษุพวกนั้นไม่เชื่อคำ ถ้อยคำขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ตามพระบาลีกล่าวว่ามีภิกษุผู้เป็นธรรมวาทีคือมีปกติกล่าวธรรมรูปหนึ่ง มีความไม่พอใจ ให้พระผู้มีพระภาคเจ้าลำบากหมายความว่าท่านเห็นใจพระพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงมีความลำบากมากแต่ว่าภิกษุรูปนี้เนี่ยไม่ได้รวมอยู่ในภิกษุที่แตกร้าวกัน จึงกราบทูลให้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นเจ้าของแห่งธรรมทรงรอก่อน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระผู้มีพระภาคเจ้าพระผู้มีความปรารถนาน้อย มันประกอบในเครื่องความเป็นอยู่เป็นสุขในที่เถิดพระเจ้าค่ะ พวกข้าพระองค์จักปรากฏ เพราะว่าทำไมอย่างนั้นนะตามบาลีฟังยากหน่อยเพราะการแตกร้าวการทะเลาะกันแข่งแย่งกัน การวิวาทกันนี่ย่อมเป็นเหตุนำมาซึ่งความหายนะ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงเล่าถึงเรื่องราวความสามัคคีทั้งเรื่องทีขมานพ แต่ตอนนี้ผมจะขอเว้นไม่กล่าว เป็นอันว่าจะปลอบโยนยังไงก็ตามทีพวกเขาก็ไม่ยอม เมื่อไม่ยอมถึงวาระที่สาม องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงระอา มีความรังเกียจ ทรงดำริว่าเดี๋ยวนี้ เราอยู่กับพวกนี้มีเป็นเหตุน่ารังเกียจเป็นปัจจัยของความทุกข์ ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ไม่ทำตามคำของเรานี่สำหรับคนเลวมันเป็นอย่างนี้นะ แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองทรงห้ามปรามก็ไม่ยอมเชื่อฟัง จึงทรงดำริว่าถ้าอย่างไรก็ดีเราจะหลีกออกจากหมู่พวกนี้เสีย ไปอยู่แต่ผู้เดียว ดังนั้นแล้ว เมื่อเสด็จไปบิณฑบาตในเมืองโกสัมพี ไม่ตรัสบอกภิกษุสงฆ์ทั้งหมด ทรงถือบาตรจีวรของพระองค์เสด็จไป พาลกะโลนการามคือวัดนะ วัดวัดหนึ่งชื่อว่าพาลกะโลนะ ไปแต่องค์เดียว ทรงตรัสเอก จาริกวัตรหมายความว่าตั้งใจว่าต่อจากนี้ไปเราจะอยู่แต่ผู้เดียว ไม่อยู่ร่วมกับใคร เพราะว่าทรงตรัสวาจานั้นแก่พระภัคคุเถระองค์นี้ท่านเป็นพระอรหันต์ ที่ภารกะโลนการามนั้นแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ทรงตรัสอานิสงส์แห่งความสามัคคีแก่กุลบุตรสามคนในมิคทายวัน ชื่อว่าปาจีนวังสะแล้ว หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงเสด็จไปบ้านปาริลยกะ ตามพระบาลีตอนนี้พระอานนท์ตรัสว่าตามที่สดับมาครั้งนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงอาศัยบ้านปาริลยกะ เสด็จจำพรรษาอยู่ที่โคนต้นไม้สาระใหญ่ในราวป่าชื่อวรคิตวัน ซึ่งมีช้างมีนามว่าปาริลยกะอุปถากอยู่อย่างเป็นผาสุก นี่เป็นอันว่าผมว่าช้างนี่เขาเป็นสัตว์เดรัจฉาน ยังรู้ความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ความเคารพให้การปฏิบัติดีทุกอย่างแต่พระพวกนั้นผมคิดว่าเลวกว่าสัตว์เดรัจฉานพวกนี้ คือเลวกว่าสัตว์เดรัจฉานคือช้าง ฉะนั้นจริยาทั้งหลายเหล่านี้ขอท่านทั้งหลายจงนึกถึงตัวเองเป็นสำคัญ ถ้าเราจะทำอะไรชั่วลงไปแล้วก็ให้นึกถึงช้างช้างเราประนามกันว่าสัตว์เป็นสัตว์เดรัจฉาน ฉะนั้นก็จงอย่าทำตัวให้เลวกว่าช้างคือสัตว์เดรัจฉาน นึกไว้เสมอเสมอนะครับ ฝ่ายบรรดาผู้อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ผู้อยู่ในเมืองโกสัมพี เวลาที่เขาไปสู่วิหารไม่เห็นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงได้ถามว่า นี่บรรดาท่านทั้งหลาย สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงเสด็จไปไหน บรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นก็กล่าวว่าพระองค์เสด็จไปสู่ราวป่ามีนามว่าปาริรายกะเสียแล้ว อุบาสกทั้งหลายเหล่านั้นยังถามว่าเพราะเหตุใดพระองค์จึงไปเขารับ บรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นกล่าวว่าพระองค์ทรงพยายามทำให้พวกเรามีความสามัคคีกัน แต่ได้ว่าพวกเราหาได้ทำความสามัคคีซึ่งกันและกันไม่พระองค์จึงไป อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายเหล่านั้นจึงได้บอกว่าท่านผู้เจริญ เมื่อท่านทั้งหลายบวชในสำนักขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ถึงเมื่อพระองค์ทรงทำความสามัคคีคือให้สามัคคีกัน ท่านไม่ยอมสามัคคีกันแล้วโดยไม่เชื่อฟังสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่างนั้นหรือ บรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นก็บอกว่ามันรวมกันไม่ได้ เพราะอีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายผิดอีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายถูกนั่งเถียงกันอยู่แบบนั้น ต่างคนต่างยกเหตุผลว่าตนเป็นคนดี บรรดามนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นจึงได้พาคิดกันว่าบรรดาพระพวกนี้ บวชในสำนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ถึงแม้เมื่อองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจะสั่งสอนให้สามัคคีกันเตือนแล้วเตือนอีก เธอก็ไม่ยอมสามัคคีกันก็ดีแล้ว ในเมื่อพวกเราไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้าเพียงใด การที่พวกเราไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้าเวลานี้ก็เพราะอาศัยพระผู้นี้เป็นสำคัญ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจงอย่าถวายอาสนะ ไม่ให้ที่นั่ง ไม่ให้ข้าวกิน ไม่ยกมือไหว้ ไม่ให้อะไรทั้งหมด ปล่อยให้หากินกันตามอัธยาศัยจะไปหากินที่ไหนได้ก็เชิญ เป็นกล่าวว่านับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาคนส่วนใหญ่เขาก็ไม่ให้อะไรกิน บรรดามาพระพวกนั้นก็มีความลำบากจะไปไหนแม้แต่ยกมือไหว้เขาก็ไม่ยกมือไหว้เพราะเป็นความเลวของตัว บรรดาพวกนั้นต่างคนต่างก็ผอมสู้ผอมซีดอาหารที่จะพึงได้บ้างมันก็มี <coughs> อย่าลืมว่าพระทั้งหมดตั้งพันองค์ ก็จะมีคนบางพวกนิดหน่อยเท่านั้นที่ถือว่าชั่วช่างดีมีชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์ ยังไงไงก็เห็นแก่พระเหลืองยังใส่บาตรให้กินอยู่บ้าง แต่คนส่วนใหญ่เขาไม่ให้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่เป็นพระอริยเจ้าแล้วไม่ยอมให้เด็ดขาด หรือว่าท่านที่เข้าถึงสรณาคมท่านก็ไม่ยอมให้เพราะถือว่าพวกเลวๆอย่างนี้กินของของท่านมันเสียของเปล่า <coughs> เพราะว่าไม่เคารพแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในข้อนี้ผมขอเตือน ว่าก็เหมือนกับพวกเรานี่ถ้าเราไม่เคารพในพระธรรมวินัย ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ก็เหมือนกับเราไม่เคารพในพระพุทธเจ้าเหมือนกัน แต่ในเมื่อพวกเราไม่เคารพในพระธรรมวินัยผมก็อยากจะชาวบ้านเขาไม่ให้ข้าวกินเหมือนกันนั่นแหละ เพราะว่าให้กินมันก็เสียของเปล่าไม่ได้เกิดประโยชน์ การเลี้ยงคอนคนเลวเชื้อของความเลวของเขาเข้าไปติดตัวเรา ติดตัวเขา เพราะฉะนั้นว่าพวกนั้นมีอาหารน้อยผอมซูบซีดกินไม่อิ่ม เพียงแค่แค่สองสามวันเท่านั้นก็กลายเป็นคนตรงทำไมอย่างนั้น แสดงโทษที่เรื่องเกินเรื่องล่วงเกินซึ่งกันและกัน เป็นนั้นว่าต่างคนต่างลุกกระโทษซึ่งกันและกันบอกที่เรามาสามัคคีกันดีกว่านะ อย่าไปโกรธไปเคืองเลยไอ้นั่นผมก็ผิดนี่ผมก็ผิดก็ว่ากันไปตามเรื่อง รวมกันสามัคคีกันต่างร่วมต่างขอเข้ามาขออภัยซึ่งกันและกัน สามัคคีกันนี่มันล้าหลังไม่ใช่แล้วนี่ จึงไปหาบรรดาวาสกบาสิกาทั้งหลายบอกโยม เวลานี้พวกอาตมาเนี่ยสามัคคีกันดีแล้ว ยอมรับผิดแล้ว พระวินัยธรก็ยอมรับผิดว่าพูดมุสาวาท สำหรับพระธรรมกถึกนั่นท่านไม่มีอะไร แต่พลอยอดไปด้วย ถ้าอาศัยความแตกร้าวไอ้คนเลวมันสร้างให้คนดีมีความลำบากไปด้วย ท่านฟ้าท่านก็นั่งเดี๋ยวก่อน สำหรับ บรรดาพระทั้งหลายกล่าวอย่างนั้นชาวบ้านก็บอกว่านี่พวกท่าน เมื่อพวกท่านสามัคคีกันแล้วก็ช่างเถอะ <coughs> ปรองดองกันแล้วใช่ไหมไหมก่อนเขาบอกปรองดองกันแล้ว อุบาสกอุบาสิกาจึงบอกต่อไปว่าอุปรองดองกันแล้วก็ไม่เป็นไรยังไม่ข้าวกิน พวกท่านจะต้องไปขอเข้ามาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสียก่อนจึงจะให้ข้าวกิน พวกผมถ้ายังไม่เห็นพระพุทธเจ้าเพียงใดท่านยังไม่ได้กินข้าวเพียงนั้น บรรดาภิกษุทั้งหลายทำยังไงได้ เวลานั้นไม่มีโอกาสจะไปขอเข้ามาพระผู้พระผู้ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้เพราะเวลาเข้าพรรษานี่ อุบาสกอุบาสิกายังกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นพวกท่าน ถ้ายังไม่ขอเข้ามาพระพุทธเจ้าก่อน ในการใดในการนั้นเรายังไม่โอกาสคือยังไม่อาหาร ไม่ยอมให้อาหารไม่ยอมให้อาสนะไม่ยอมให้อะไรทั้งหมดแม้แต่การยกมือไหว้ก็ไม่มีสำหรับเรา บรรดาพระทั้งหลายเหล่านั้นไม่สามารถจะไปสู่สำนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ เพราะอยู่ในพรรษาต่างคนก็ต่างอดหัวโตไปตามๆกัน พระบรรดาท่านทั้งหลายสำหรับวันนี้ มองดูเวลาหมดพอดีต่อไม่ได้ คติในวันนี้ก็มีว่าพวกเราทั้งหลายต้องสามัคคีกัน อย่าถือตัวอย่าทะนงตัวว่ามีความรู้ ในประการหนึ่งให้มีความเคารพ ในพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระบรมครูไว้ให้ดี มิฉะนั้นโทษกล่าวคือความแตกสามัคคี จะต้องได้รับความอดอยากอย่างภิกษุชาวโกสัมพี สำหรับเรื่องราวภิกษุชาวโกสัมพีวันนี้หมดเวลาแล้วขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่ท่านผู้รับฟังทุกท่าน